เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ๊ะจ๋านะคะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าพามาชมในส่วนของเก๋ง Toyota วีออส นะคะ เป็นตัวปี 2020 นะคะ กับเลขไมล์แค่ 90,000 กิโลเมตรนะคะ คันนี้นะคะ เป็นตัว 1.5 ตัว Entry หรือว่าตัวเริ่มต้น ไมล์ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ใครสนใจอยากได้ตัวรถสวยๆ คุณภาพดีเกรด A ไม่ควรพลาดนะคะ รถเป็นรถปลดระวางนะคะท่านผู้ชมสภาพน่าใช้มากเดิมทั้งคันเลยนะคะ ดูจากด้านหน้าของตาไฟนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆใหม่ๆเลยนะคะ ดูจากตัวแกบด้านข้างตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถฝากระโปรงเดิมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสวยๆนะคะ ฝากระโปรงเนี่ยเดิมนะคะท่านผู้ชมนะคะ ฝากระโปรงแท้เดิมนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กกระทะเป็นล้อกระทะนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว Entry แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมนะคะ อยากได้เป็นตัวล้อแม็กอัลลอยเนี่ยนะคะสำหรับเป็นตัวเริ่มต้นเราก็มีให้นะคะ แต่คันนี้เนี่ยได้ในส่วนของไมล์น้อย ราคาถูกนะคะ เพียง 339,000 บาท เอาตัวรถสวยๆเดิมๆไปใช้งานได้เลยนะคะ เพราะว่าคนที่อยากได้รถคันนี้นะคะ ก็ผ่อนเพียง 5,600 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าฟรีดาวนะ ไม่ต้องใช้งบดาว ลูกค้ารายได้ไม่ถึง 15,000 อาจจะอยู่ที่ 14,000 นะคะ 13,000 14,000 ก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะ ตัวรถโครงสร้างสวยนะคะ กระจกมองข้างสวยแท้เดิมนะคะ เป็นกระจกแท้กระจกเดิม ส่วนฟิล์มเนี่ยนะคะ ทางเราก็ติดมาให้แล้วนะคะ 60 รอบคันนะคะ เป็นตัวรถพร้อมใช้พร้อมขับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีพรบก็พร้อมครบนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ หรือลูกค้าเนี่ยอยากจะดาวนะคะ เพื่ออยากจะให้ค่างวดเนี่ยถูกลง ก็สามารถทำได้นะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะคันนี้นะคะ เป็นรถที่ เข้าสู่ maintenance นะคะ มีการบำรุงดูแลรักษาตลอดนะคะท่านผู้ชมนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆเลย ไฟท้ายสวยนะคะ ไฟท้ายสวยใหม่กริบมากนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมนะคะ ตัว ฉนวนกันความร้อนไอตัวกระจกด้านหลังเป็นกระจกไล่ฝ้านะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัวแกบด้านข้างสวยเดิมนะคะท่านผู้ชมนะ ตัวน็อตสวยใหม่นะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอด นะคะ ตัว รายละเอียดนะคะ เบาะนะคะ เบาะคนขับหรือข้างคนขับ หรือว่าจะเป็นเบาะหลังเนี่ย สภาพสวยๆใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ตัวน็อตโครงสร้างเสา A เสา B ไม่มีแกะไม่มีถอด นะคะ แผงประตูสวยสดนะคะ แผงประตูสวยสดใหม่ นะคะนะรถน่าใช้น่าขับมากนะคะท่านผู้ชม ราคาดีราคาสวยนะคะ อ่ะมาดูนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยจะยังไม่ได้มัลติฟังชันนะคะ ส่วน ตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าเป็นเบาะชุดกราฟิกนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัวกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะท่านผู้ชมนะคะ โครงสร้างเสา A อยู่ในสภาพเดิมสภาพสวย นะคะ รายละเอียดตัวรถสวยเดิมใหม่นะคะ เอาไปใช้งานต่อในระยะยาวๆได้เลยนะคะท่านผู้ชมนะ ตัวนะคะในส่วนของ คอนโซลเกียร์หรือว่ารวมไปถึงคอนโซลแอร์เนี่ยนะคะก็เอาไปใช้งานได้ปกติเลย คือถามว่ารถตัว Toyota วีออส เนี่ยนะคะเหมาะกับ ใครบ้างนะคะ ความจริงนะคะ Toyota วีออส เนี่ยนะคะเป็นรถที่อยู่กับคนไทยเนี่ยมานานมากนะคะ ถ้าพูดถึงนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความทน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขับขี่ทางไกลเนี่ยนะคะ วีออส เนี่ยตอบโจทย์ บอกตรงเลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยทนมากเลย แล้วลูกค้าได้รถเดิมๆไปที่ไม่มีการแปลงไม่มีการชนเนี่ยยังไงเอาไปใช้ต่อก็คุ้มค่า ลูกค้าขาดทุนน้อยกว่าอยู่แล้วค่ะ นะคะเราก็มีการรับประกัน warranty เรื่องโครงสร้างนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะคะน็อตฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ รายละเอียดโครงสร้างตัวรถเดิมๆนะคะท่านผู้ชมน็อตฝาท้ายไม่มีแกะเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะน็อตฝาท้ายยังเหลี่ยมสันตัวน็อตเนี่ยคมๆอยู่เลยนะฉนวนกันความร้อนที่ติดมากับตัวรถเราก็ยังให้อยู่ครบนะนี่ สภาพเดิมสวยนะคะคันนี้เดิมมากนะคะ ฝาท้ายยังดูสวยๆใหม่ๆอยู่เลย FC คนไหนสนใจนะคะ ต้องการก็คุ้มค่าอยู่แล้วนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะทำงานออฟฟิศหรือว่า อยากมีรถขับสภาพดีๆนะคะ อยากแบบว่าเอ้ยไม่อยากจะตากฝนไม่อยากนั่งรถประจำทางนะคะ รุ่นนี้จ๊ะจ๋าก็เชื่อว่าตอบโจทย์นะคะ แล้วใครที่ สนใจนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็สามารถให้ลูกค้าเนี่ยขับกลับบ้านได้ภายในวันโดยที่ลูกค้าไม่ต้องรอนาน เป็นรถปรับสภาพพร้อมใช้พร้อมขับแล้วภาษีพรบน้ำมันเครื่อง น้องจ๋าก็เป็นการดูแลให้นะคะ ดูสภาพตัวเบาะเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยเบาะแท้เบาะเดิม standard นะ เบาะไม่มีแก้ไขเบาะไม่มีล้มนะคะ เบาะไม่มีช้ำนะคะน็อตโครงสร้างเสา A นะคะ อยู่สภาพเดิมสภาพสวยมากนะคะ แผงประตูอยู่ในสภาพใหม่มากนะคะ ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะคะท่านผู้ชมแล้วถ้าเป็นเรื่องตัวรถไม่น้อยเนี่ยนะคะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะ ตอนนี้คันนี้เนี่ยยังไม่ได้ติดจองนะคะท่านผู้ชมถ้าอยากได้ให้น้องจ๊ะจ๋า ดูแลคันนี้นะคะแคปทะเบียนแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไว้ด้วยนะคะ หรือว่ากดเบอร์โทรนะคะ โทรหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะรถอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรี เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวเครื่องยนต์กันค่ะ ค่ะนะคะ มาฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะ ฝาครอบเครื่องสวยเดิมนะคะ Duo VVTi นะคะ เครื่องยนต์นะคะ ไม่มีรอยซึมรอยหยดน้ำมันเครื่องนะคะคานด้านหน้าสวยเดิมใหม่นะคะ ตัวฝาหม้อน้ำเนี่ยก็ไม่มีโก่งนะคะ ไม่มีชำรุดเลย คานด้านหน้าตัวน็อตเนี่ยไม่มีแกะไม่มีถอดนะ ลูกค้าดูได้เลย ดูตัวน็อตนะคะ ดูแก้มซ้ายนะคะ ดูน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะ อยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดเลยนะคะตัวแบตเตอรี่นะคะท่านผู้ชมนะคะ14อ้าวเพิ่งเปลี่ยนนะคะ เดือน 8 เองนะคะ ก็คือเพิ่งเปลี่ยนที่ 14 นะคะ ของเดือนนี้เองนะคะท่านผู้ชม เอาไปใช้งานต่อในระยะยาวๆได้เลยนะคะ ตัว เบ้าโช้คกระบอกโช้คไม่มีแก้ไขไม่มีดัดแปลงนะคะ ตัวฝาสูบลูกสูบหรือว่า ตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะคะ เดินเครื่องนิ่งมากนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องที่เดิมๆไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะ คันนี้ไม่เคยผ่านการติดแก๊สแน่นอนนะคะ ลูกค้าดูความสวยความคมกริบของตัวน็อตนะคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตคมชัดนะคะฉนวนกันความร้อนสวยมาก ใครสนใจอยากได้รถสวยๆเอาไปใช้งานนะคะ น้องจ๊ะจ๋าแนะนำให้มาดูรถตัวจริงก่อน แล้วถามว่า Toyota วีออส ของจ๊ะจ๋ามีตัวเลือกเยอะไหมมีตัวเลือกให้กี่คันจ๊ะจ๋าบอกตรงนี้เลยว่ามีไม่ต่ำกว่า 65 คันนะคะ ลูกค้าอยากจะได้ตัว J อยากจะได้ตัว Entry อยากจะได้ตัว Mid อยากจะได้ตัว High จ๊ะจ๋าก็มีให้เลือกนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากเลือกสีนะจ๊ะจ๋ามีหมดเลยนะ ขาวดำเทาน้ำตาลบรอนซ์เงิน นะคะ มีหมดเลยนะคะ ตัวเลือกเยอะที่สุดแล้วในมีนบุรีนะคะท่านผู้ชม หรือว่าอยากได้ราคาถูกกว่านี้มีไหมจ๊ะจ๋าตอบได้เลยว่ามีนะคะ แต่เพียงแต่ว่าตัวราคาถูกเนี่ยแล้วก็สภาพสวยๆไมล์แสนนิดๆเนี่ยถ้าเป็นไมล์แสนสองแสนสามเนี่ยราคาก็จะถูกลงนะคะ แต่ก็ราคาไม่ถึง 300,000 ก็มีนะคะแต่ได้สภาพไม่ต่างกันเลยแค่ต่างกันแค่เลขไมล์นะคะ บางคันก็ปีต่ำกว่า 1 ปีนิดนึงนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดชัดเจนนะคะ หาน้องอาจ๋าเพชรยนต์ได้นะคะ สนใจนะคะ อย่าลืมทัก inbox ทักไลน์นะคะกดติดตามนะคะน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ไว้เลยสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ